สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวสวยๆ1คันนะครับ คันนี้คัดสภาพงามๆจัดเลยนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ สนใจหาไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะครับ Mitsubishi Space Wagon ปี 2005 เครื่อง 2.4 ออโต้มือเดียว คันนี้งามๆเลยครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายเป็น 7 ที่นั่งนะครับ รับรองว่าใครได้ไปคันนี้แจ่มเลยครับ แอร์ 3 แถวเย็นทั่วถึง ภายในดูใหม่มากๆนะครับ วิ่งไปโดยประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ใช้ไปแล้วประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครชอบสนใจไปดูรถอยู่ที่แถวนวมินทร์นะครับ ใครชอบสนใจกำลังหานะครับ คันนี้ปี 2005 จัดไปเลยนะครับ 238,000 บาทนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับ ใครอยากจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามดูนะครับ ว่าผ่อนได้หรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้ทรงดีสีสวยเงาฉ่ำนะครับ ช่วงล่างยางใหม่4เส้นนะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ใครชอบและกำลังหานะครับ คันนี้ต้องบอกว่าต้องรีบไปดูรถเลยครับ สวยสมบูรณ์ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ ถ้าจะเอามั่นใจเลย และสามารถพาไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เน้นโทรเจรจาเลยนะครับ งามๆครับ เข้าไปหาข้อมูลการซ่อมบำรุงหรือการดูแลเทคนิคการใช้งานได้เลยนะครับ ใน Space Wagon Club นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ เฉพาะแบบเจาะจงเลย ข้อดีข้อด้อยข้อเด่นเป็นแบบไหนนะครับ คันนี้สวยจริงขอย้ำว่าห้ามพลาดนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ เบาะพับได้ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ นี่ครับ เบาะพับไปข้างในครับ มีแอร์แถวที่3นะครับ เย็นทั่วถึงถึงแถวที่3นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ นั่งสบายครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย คนสูงประมาณ70 นั่งหลังได้ครับ ไม่หัวไม่ติดครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เน้นโทรเจรจาครับ สวยจริงครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้ปี 2005 เปิดมาในราคาแบบนี้น่าสนใจมากๆ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตว่าตัวนี้มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ความพิเศษความเฉพาะตัวนี้ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์แน่น ช่วงล่างดี เกียร์ดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ แจ้งมาว่าใช้งานได้ปกติครับ มือเดียวป้ายแดง สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆครับ ภายในกว้างขวางแอร์3แถว คุ้มครับ ลองเช็ค ลองโทรดูครับ ไปดูรถได้เลย ขอบคุณครับ